วิธีออกจากเรลิกแห่งนี้มีอยู่สองทาง ทางแรกคือต้องตาย
ฮะ
อีกทางคือยอมมอบร่างให้นายท่าน
ดิฟไรเดอร์
ฮะ
พวกสาวกเหรอ คิดจะทำอะไรกับพวกเราอ่ะเออ ฮะ ฮะ นี่มัน
ชื่อของฉัน คือบิชอปแห่งปีศาจกัสติน เป็นสาวกของท่านกีเซ่เทพมังกรแห่งการทำลายล้าง ผู้ปกครองทุกสรรพสิ่ง
การ์ดไฟท์แวนการ์ด จี แซด
産声を奏で仰ぐその手のひら、何を求めるか何も求めぬのか、誰ともわからぬ影を追い、彩りの中で迷い子焦がれを騙し騙し続け、黒く焦げついた空白、うなぎの中揺れる心を見透かすように、指先に触れたこのひとひらが今背をした舞い上がるその様に、今何を見る、命の奇跡その間に間に確かに響いた声、ああこみ上げずる叫びのように、鼓動はまだ脈を打つかれることなかれ。
เข้าใจแล้ว ทางนี้จะจัดการเอง นายพักผ่อนก่อนเถอะ คิบะเป็นฝ่ายติดต่อเข้ามาเอง คนที่โผล่ไปที่ตระกูลคิบะคือวาเลออส หนึ่งในสาวก
ฮะ
แบบนี้นี่เอง พร้อมๆกับที่นายหัวแดงมาประกาศสงครามที่นี่ ชินโดโครโนก็โดนโฮชิซากิโนอาส่งไปที่ไหนก็ไม่รู้
นายที่ตระกูลคิบะ
มิหนำซ้ำ เซรอสดราก้อนยังปรากฏตัว
สำหรับเรื่องนี้ฉันต้องจัดการด้วยตัวเอง
ฮะ
อันโจจะเป็นฝ่ายสนับสนุน และอยากจะขอความร่วมมือจากเซนโดกับไข่ด้วย
ระหว่างนี้ พวกเราจะปกป้อง fighter คนอื่นๆกับแวนการ์ดไว้เองนะ
ทางนี้ ให้พวกเราจัดการได้เลย
ขอรบกวนทุกคนด้วย ขอให้ปลอดภัยทีเถอะ โครโน
ติดตามอนิเมะใหม่ได้ที่ Anime เอช
เซรอสดราก้อน
ดี Zero
เป้าหมายของพวกนายคืออะไร
สิ่งที่พวกเราปรารถนามีอย่างเดียว คือการจุติของท่านกิเซ่ ผู้ทำลายล้าง ร่างแปลงแห่งความว่างเปล่า ตัวแทนแห่งความวุ่นวายไม่สิ้นสุด เพียงอย่างเดียวเท่านั้น
อ๋อ
<laughs> เพื่อเป้าหมายนั้น ฉันต้องใช้พลังของเธอ ก็เลยเรียกตัวเธอมาที่นี่
อ๋อ เอ๊ะ
ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
ผู้จะเป็นภาชนะให้ท่านกีเซ่ได้ ก็ต้องเป็น fighter ที่แข็งแกร่ง หรือก็คือแข็งแกร่งพอจะเอาชนะดิฟไรเดอร์
ฮะ
เดิมทีการดิฟไรนั้น ทำได้เฉพาะระหว่างมนุษย์และ unit ที่ผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้น ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำ คือการทำลายสายสัมพันธ์นั่น
ฮะ
ดังนั้นจะต้องสร้าง relic แดนพันธนาการแห่งวิญญาณขึ้น เอ๊ะ
ฮะ
คุณโครโนจะเป็นไรไหมนะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ฮะ
ทำหน้าบอกบุญไม่รับเชียว นึกถึงหมอนั่นอีกแล้วสิท่า
ฮิโรกิคุง
ไม่ไหว ถ้าเจ้าหัวก้นหอยนั่นชนะก็จบเรื่องไปแล้ว อีกฝ่ายก็จะถูกส่งกลับด้วยนี่นะ
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าอย่างหมอนั่นน่ะไม่ตายง่ายๆหรอก ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะ
อืม
ว่าแต่นายเหอะ อาจจะโดนหมายหัวก็ได้นะ เดี๋ยวฉันไปส่งให้ที่บ้านเองไหมล่ะ
ขอบใจมากนะ
ไว้ปีหน้าเนี่ย นายกับฉันจะไปตะลุย Under Twenty Final Justice คว้าแชมป์มาให้ได้เลย โอเคมา
<laughs>
อะอะไร
แต่ว่าฉันยังไม่ได้หาทีมเลยอ่ะ
เอ้ยเฮ้ยพูดอะไรเนี่ย ทีมก็คือพวกพ้องที่นำไปสู่ตำแหน่งแชมป์ มีฉันคนเดียวเท่านั้นแหละ ฉันคนเดียวที่พึ่งพาได้
<laughs>
อาสุคาวะไทโยสินะ
ฮะ
เออเอ้ย เฮ้ย ใครอะ
สาวกของท่านจีเซ่ จอมพลเรือแห่งอควาฟอส วาเลออส
อ๋อ คนที่ทำร้ายคุณชิออนสินะ
เอ๊ะ
แกก็เป็นหนึ่งในว่าที่ภาชนะ มาสู้กับฉันเดี๋ยวนี้
ฮะ
อย่าทำอะไรโง่ๆดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้ชินโดโครโนอยู่ในมือพวกเรา คงเข้าใจความหมายนะ ไม่ต้องห่วงไปเพราะถ้าแกชนะ สัญญาว่าจะคืนชินโดโครโนให้ Stand up ซัดแวนการ์ด
Stand up Vanguard
จะตัดสายสัมพันธ์ของ fighter กับ unit งั้นเหรอ
ว่าที่ภาชนะที่เข้ามาอยู่ใน relic จะค่อยๆ ห่างจาก unit ที่เป็นอวตารบนดาวเครไปเรื่อยๆ
เอ้า
เฮ้ยเอาอีกแล้วอ่ะ สิ่งนั้นก็คือพลังต้องสาปที่นายท่านของพวกเรามอบให้
เอ้า
relic แห่งนี้จะเป็นจริงขึ้นมาได้ ต้องขอบใจดาร์คเฟส กับวิทยาการของมนุษย์ที่เป็นร่าง ให้ใช้ Deep Drive ขึ้นมายังไงล่ะ เอ๊ะ หมอนั่นน่าคุ้นๆนักวิทยาศาสตร์ของเมียวจินริวสุนี่ ประทับที่อยู่บนมือของเธอ คือสัญลักษณ์ว่าเป็นภาชนะของท่านกิเซ่ พริบตาที่มันสมบูรณ์ สายสัมพันธ์ของเธอกับ unit จะสลายไปตลอดกาล และ จะกลายเป็นภาชนะให้กับนายท่าน
เอ้า เอ้า
เท่ากับว่า เธอกับท่านกีเซ่ก็จะเป็นหนึ่งเดียวกัน
จบเธอแล้ว
Damage ในตอนนี้อยู่ที่สองต่อสาม
จงสะเทือนเลือนลั่นคลื่นสีครามที่โหมกระหน่ำไม่สิ้นสุด ไร จอมพลเรือคลื่นสีครามวาเลออส คลื่นคลั่งที่นำมาซึ่งความพินาศ Strike Generation มังกรจอมพลคลื่นสีครามฟลัดฮาซาดราก้อน Strike Skill พลังของ vanguard แกจะหยุดอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน Call นายพลทหารเรือคลื่นสีครามกาเลอัส
ป้องกัน
ฟลัดฮาซาดโจมตี
Perfect Guard
Triple Drive First Check Second Check Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับนายพลเรือคลื่นสีครามฟรอยวอส Third Check Critical Trigger ส่งพลังให้ฟรอยวอส Critical ให้ฟลัดฮาซาร์ด
Vanguard ที่โจมตีจบไปแล้ว
มี skill stand เหรอ
การโจมตีครั้งที่สาม skill ของฟอยวอสทำงาน พลังเพิ่มขึ้น สองพัน และ stand เมื่อจบการต่อสู้
ไม่ป้องกัน Damage check ได้ trigger ก็จริง แต่เพิ่มพลังให้ Vanguard ไม่ได้เลย
Stand ฟอยวอส skill ของทหารใหม่คลื่นสีครามคอสตี้ draw การ์ดหนึ่งใบ ฟอยวอสโจมตีอีกครั้ง
ป้องกัน Intercept
เมื่อจบการต่อสู้ครั้งที่สี่ skill ของฟลัดฮาซาร์ดทำงาน stand ฟลัดฮาซาร์ด drive ลดลงสาม
ฮะ
ฮะ
โจมตี
Generation Guard ผู้วิงวอนแห่งสวงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์เรอา shield เพิ่มขึ้น ห้าพัน ด้วย skill
เรียบร้อย โจมตีห้าครั้งแต่ก็ยังรอดฮ่า
แค่นั้นมันยังไม่พอหรอก ฉันขอดูพลังของแกมากกว่านี้
ฮะ
เราจะกลายเป็นกีเซ่
ถูกต้อง
ฮะ
ที่พวกเราต้องลำบากลงมาที่ดาวโลกเพื่อปลุกท่านกีเซ่ มันมีสาเหตุอยู่ ในอดีตนับตั้งแต่มหาสงครามแห่งหายนะกับเมสเซีย ก้อนเอเลเมนทัลบริสุทธิ์ อย่างเซรอสดราก้อนถูกผนึกและถูกส่งมาที่ดาวโลก
ฮะ
พวกเราต้องการพลังนั่นคืน จึงลงมาที่ดาวโลกในการดิฟไร และเมื่อ เซรอสดราก้อนปรากฏตัวขึ้นจนครบ ท่านกีเซ่ก็จะ ทำลายดาวดวงนี้ทิ้ง
ฮะ
Generation Zone Release Strike Generation ดาบเทวะแสงอุษากูควินเฮลิออส ปีหน้าผมจะจัดทีมไปท้าทายคุณโครโน ยังไงก็ต้องพาคุณโครโนกลับมา Strike Skill Superior Call ผ่านเงื่อนไข unite unite ของคินาริอุสพลังเพิ่มขึ้น สี่พัน unite ของอัศวินแห่งวันตะวันฉายซาโลนิอุส unit ทั้งหมดพลังเพิ่มขึ้น สองพัน Call unite ของโคเอล Superior Call โคนานุสพลังเพิ่มขึ้น สองพัน unite ของโคนานุสพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน unite ของกูกวินเฮลิออส การโจมตีนี้ ไม่สามารถใช้การ์ดเกรดหนึ่งขึ้นไปเพื่อป้องกันได้ จากนั้นพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ตามจำนวน rear guard ได้ drive เพิ่มขึ้นหนึ่ง
สุดยอดเลย ไม่เหมือนประกายดาบแสงอรุณที่เพิ่มพลังทั้งสนามหรือดาบศักดิ์สิทธิ์วิถีสวรรค์ที่ใช้โจมตีหลายครั้งเป็นกูกวินที่ทุ่มโจมตีครั้งเดียว เป็นความเป็นไปได้ครั้งใหม่ที่ไทโยคว้ามาได้สุดยอดไปเลย
ไปเลยซาโลนิอุสโจมตี
Intercept
กูควินเฮลิออส โจมตี vanguard
ไม่ป้องกัน
Quadruple drive First check Second check Critical Trigger ส่งพลังให้คินาริอุส Critical ให้กูควินเฮลิออส Third check Final check Stand Trigger Stand ซาโลนิอุส ส่วนพลังให้คินาริอุสไม่ยอมยกอนาคต ของพวกเราให้หรอก อืม ยา
ตอนนี้ห้า damage แล้ว
ซาโลนิอุสโจมตีอีกครั้ง
ป้องกัน
คินาริอุสโจมตี
รวมที่ boost แล้ว พลังของคินาริอุสคือ สี่หมื่นหนึ่งพัน ได้ผลแน่
Generation Guard นายพลกรองคลื่นสีครามกาฟิเลียแล้วป้องกันเพิ่ม
เฮ้ย โถ่ แต่หมอนั่นไม่เหลือการ์ดในมือกับในสนามแล้วล่ะ
แบบนี้นี่เอง
ฮะ
อาสุคาวะไทโย คู่ควรจะเป็นภาชนะให้ท่านจีเซ่ ไม่ว่ายังไง ก็ต้องเอาร่างแกไปมอบให้ท่านจีเซ่
เชิญดูให้เต็มตา นี่คือเซรัสดราก้อน
ชัยโย
Stand and Draw ใช้การ์ดใบเดียวกับ vanguard เป็น cost
ฮะ
ขอเดิมพันด้วยอนาคตฉัน จะมอบแกให้ท่านกีเซ่ ถ้าสู้แล้วพ่ายแพ้ การ์ดใน Generation Zone ของฉันจะหายไปตลอดกาล
ฮะ ฮะ
จงกลืนกินอนาคตแล้วเผยโฉมออกมา เซรอสดราก้อนแห่งเมกาลานิกา Ultimate Strike เซรอสดราก้อนแห่งท้องทะเลไกลโพ้น เมกิโด skill ของเมกิโด superior call การ์ดห้าใบจาก drop zone ห้าใบพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน
คืนชีพมาจาก drop zone พลังก็เพิ่มด้วย
มังกรคลื่นสีคราม Arsenal Fleet Dragon skill ของเมกิโดทำงานเมื่อจบการโจมตี สามารถสลับตำแหน่งกับ rear guard ใบอื่น
สลับตำแหน่งเนี่ยนะที่จะโจมตีกี่ครั้งกันเล่า
เซรอสดราก้อนแห่งท้องทะเลไกลโพ้นเมกิโดโจมตี vanguard
skill ของซาโลนิอุส ดูการ์ดสองใบบนของกอง Superior Call ลง Guardian Circle ผ่านเงื่อนไข unite unite ของดาบศักดิ์สิทธิ์ทองคำกูควิน rear guard ทั้งหมด สามารถ intercept จากแถวหลังได้ จากนั้นป้องกัน
Triple Drive First check Draw trigger ส่งพลังให้เมกิโด draw การ์ดหนึ่งใบ Second check
ทำให้เจอ trigger เพิ่มก็ยังป้องกันที่เหลือต่อได้
Third check Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับเมกิโด
เอ๊ะ หน่อยนะ ไทโย
ไม่ต้องอับอายไปหรอก ต่อหน้าท่านกีเซ่ ทุกสิ่งล้วนไร้ความหมาย โลกเอ๋ย จงเงียบสงัด
ไทโย อ๋อ
เด็กหนุ่มชาวโลกคนหนึ่ง ผูกพันกับ unit จากเครอย่างแนบแน่นจนเกิดเป็น เส้นทางของดาวสองดวง และยังมีสิ่งที่ เชื่อมดาวทั้งสองไว้ด้วยกันปรากฏขึ้น ในที่สุดพวกเรา ก็สามารถเดินทางลงมาที่โลกได้สำเร็จ
ผู้ที่พ่ายแพ้ในการต่อสู้กับสาวก จงไปสู่เรลิกซ์ แดนพัฒนาการแห่งวิญญาณ
อ๋ออ๋อ ไฮโย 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 บ้าเอ้ย เฮ้ย ไฮโย ไฮโย
ทั้งหมดนี้ เริ่มขึ้นจากเธอคนเดียว ขอขอบคุณจากหัวใจ ซิงคูลาริตี้แห่งเกียร์โครนิเคิล ชินโดโครโน นี่ รีบหนีออกไปกันอย่าเพิ่งแต่นอนอืดอยู่
อ๋อ อ๋อ
นี่มัน
ตรานั่นน่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หาย
เอ๊ะ คุณริน อ๋อ หายไปแล้ว เออคือว่า คุณริน มานี่ได้ไงครับ
มีเด็กท่าทางอวดดีโผล่มา เลยว่าจะสั่งสอนสักหน่อย แต่สุดท้ายก็โดนส่งมานี่
แปลว่าสู้กันแล้วแพ้
ฮะ
อุ๊ยเออเปล่าครับ <laughs> ไม่มีอะไรครับ
วันนี้เลลิกสมบูรณ์เต็มร้อยยอดเยี่ยม
ว่าที่ภาชนะจะทยอยมากันเรื่อยๆรีบหาคนที่เหมาะสมที่สุดให้เจอล่ะ
ให้ผมจัดการเองเถอะครับใต้เท้า
ว่าแต่ว่า เกรโดราจะมาถึงเมื่อไหร่
อีกแค่ไม่กี่อึดใจ ราชินีก็จะเสด็จมาแล้วครับ
ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี เหมือนจะได้ยินเสียงกรีดร้องของโลกที่กำลังรอคอยความเงียบเลย
内なる暗闇立ちはだかれば生まれた古めの行き先勇気で抱きしめた。涙流してもいいのそれが消えるならそばにいるこの絆が支えるわ。迷う時こそ深呼吸して静かなる熱よ舞い踊れ。未来託した門では広いあのね五感を研ぎ澄ませて立ち向かえ命を気高く咲かせ。広いあのね渾身の一手を今夢に乗せて捧ぐ仲間と共に想像が勝利を連れてくる。挑め Why not show
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามชมเว็บอนิเมะเอช
นี่ซิเลโตะ พอจะมีไอเดียไหมว่าจะออกไปได้ยังไงอะ
ดี Zero นะครับ
ฉันจัดการเอง
เรื่องการ์ดไฟท์แวนการ์ดจีซีก็เป็นลิขสิทธิ์ของค่ายเด็กอย่าลืมสนับสนุนของแท้กันด้วยนะ
ตอนเด็กๆฉันถูกเรียกว่าโคตรคนยอดเขาวงกตฉันน่าจะบอกให้
คืออะไรแล้วนะ
ครับ
แต่แบบนั้นก็แปลว่ามีแผนเด็ดสินะ
เดินไปโดยเอามือซ้ายแปะกำแพงตลอด แค่นี้ก็ไปถึงเส้นชัยแน่นอน จะเป็นเขาวงกตที่ใหญ่แค่ไหนก็ผ่านไปได้ทั้งนั้นแหละ เป็นไงฮะโครโนฉันเจ๋งไหมล่ะ <laughs> ตายแน่เรา
ฉันมันโง่เองที่ไปหวังพึ่งหมอนี่